พละจงเป็นกำลังยั้งโรคภัยปฏิภาณ
โรงทานที่โรงทาน และ โอ
มาก้าวหน้ารถ
เนื้อไข่
จะสารท่วมท้นล้นโอ่งไห
หมู่ 1
ของ ญาติโยม
โรง
ไป
นะคะ
จึงเพิ่มและปลอดภัย
มันเปื้อนมือเขา
ญาติโยมประสงค์จงสมหวัง ท่านทุกคนเถิด
หนาก็กินกันจะบอกแล้ว
ได้แล้ว
เอานี่คนมาอยู่ค่ะ
อยู่ไหนมาทางนี้หน่อย
แอปไม่เป็นอ่ะ
เอานี่คนมาอยู่ค่ะ
ทำบุญค่ะทำบุญด้วยกันค่ะ
ครับทำบุญนะครับ ผู้ถ่ายวิดีโอ สวัสดีครับ เห็นผมไหมครับ อนุชาครับเลขที่9นะครับ5/2ครับ เป็นคนเรียนดีครับ รักเด็ก
เป็นคนเรียนดีแต่